อยากเล่นมานานแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ที่เกมเปิดให้บริการสำหรับ Metal Slug Awakening เกมในแฟรนไชส์ที่เป็นตำนานอยู่คู่วงการเกมเมอร์มาอย่างยาวนาน ด้วยตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์อย่างพันตรีมาโค รอสซี่วายร้ายตลอดกาลนายพลมอร์เดนหรือเชลยผมยาวที่เราจะได้ช่วยเหลือพวกเขาไปตลอดการผจญภัย ประกอบกับระบบการเล่นแบบคลาสสิก side-scroll shooting และเอฟเฟกต์ระเบิดกับกระสุนท่วมจอ Metal Slug Awakening จึงจัดว่าเป็นเกมภาคใหม่ที่หยิบเอาโครงสร้างของเกมต้นฉบับในหลาย ๆ ส่วนมาอัปเกรดทว่าจากประสบการณ์การเล่นของผม The Moof คิดเห็นยังไงกับเกมนี้วิดีโอนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ Metal Slug Awakening จะเป็นเรื่องราวของมาโค รอสซี่นายทหารลูกครึ่งอิตาเลียนอเมริกันที่ตัดสินใจเข้าศึกษาในสถาบันเทคโนโลยีพิเศษทางการทหาร กระทั่งเมื่อเรียนจบ เขาได้เข้าร่วมหน่วย Peregrine Falcon Special Force ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Regular Army หรือกองทัพระหว่างประเทศที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องภัยคุกคามของโลก ศัตรูคู่ปรับตลอดกาลของมาโคก็คือนายพลมอร์เดนที่คราวนี้ เขาและกองทัพมาตั้งฐานที่มั่นใกล้ๆกับคัมเต้ เมืองในเขตแดนทะเลทราย กระทั่งทั้งสองได้เข้าต่อสู้แล้วก็เป็นฝ่ายพระเอกที่ได้รับชัยชนะทว่าในตอนนั้นเองที่รูปปั้นสฟิงซ์ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มันส่งลำแสงดึงตัวมอร์เดนแล้วก็ส่งเขาไปยังพีระมิดที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแผนที่ จากนั้นลมพายุจึงก่อตัวพร้อมกับเกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าไปยังเครื่องบินที่มาโคใช้ไล่ตามศัตรู พระเอกต้องสละเครื่องบินฉุกเฉิน แต่ว่าเขาก็รอดมาได้ ในขณะเดียวกันเสียงลี้ลับก็ประกาศก้องไปทั่วว่า ราชาแห่งคัมเต้กำลังกลับมา และเมื่อนั้นฝันร้ายจะมาเยือนโลกใบนี้ ฟิโอสหายร่วมรบของมาโคตามพิกัดที่เกิดสายฟ้าฟาดมาจนได้เจอพระเอก เธอบอกว่าสิ่งที่ summon สายฟ้าออกมาก็คือรูปปั้นสฟิงซ์อันนั้น แล้วมันอยู่ไม่ไกล มาโคก็เลยเดินทางไปยังพิกัดที่ฟิโอบอก เขาได้ต่อสู้จนเอาชนะสฟิงซ์ จากนั้นฟาโรห์ก็ปรากฏตัวพร้อมกับบอกว่า แม้จะเป็นความพ่ายแพ้เล็กน้อยทว่าในท้ายสุด คนที่จะชนะสงครามและได้ครอบครองดาวดวงนี้ก็คือเขา ร่างของฟาโรห์ได้หายไปครับ พร้อมกับการปรากฏตัวของตัวละครสำคัญสองคนได้แก่อาเมียและเอเลียผู้เป็นลูกสาว บทสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดก็คือ เมื่อนานแสนนานมาแล้วฟาโรห์องค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรโบราณได้ใช้พิธีกรรมต้องห้าม จนทำให้ตนเองได้กลายเป็นอมตะ เทพแห่งสงครามบาสเตตจึงใช้พลังคุมขังฟาโรห์เอาไว้ชั่วคราว และว่ากันว่าถ้านับเวลาจนถึงปัจจุบัน ฟาโรห์ตนนี้มีอายุยาวนานกว่า สี่พัน ปีแล้วล่ะครับ กระทั่งผนึกที่คุมขังได้คลายออก จนทำให้ฟาโรห์ได้รับอิสระอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก่อนเทพเจ้าบาสเตตจะเลือนหาย เขาได้ทำนายเอาไว้ว่าเมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป พลังชั่วร้ายก็จะตื่นขึ้นมา อัญมณีลาวาทำให้แกนดินเดือด อัญมณีชำระล้างเข้มข้นกว่าความมืด อัญมณีแม่เหล็กแปลเป็นบัญญัติทะเลทราย และอัญมณีดูดพลังเป็นของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย อาเมียและลูกสาวเชื่อว่าถ้ารวบรวมอัญมณีทั้งสี่จนครบ มันจะเป็นหนทางในการกำราบฟาโรห์ผู้ชั่วร้ายให้หายไปตลอดกาล และเป้าหมายดังกล่าวก็กลายมาเป็นจุดตั้งต้นการผจญภัยของมาโครอสซี่กับเพื่อนๆ ที่จะต้องต่อกรกับฟาโรห์และก็ลูกสมุนของเขา ปฐมบทเรื่องราวของ Metal Slug Awakening ก็จะประมาณนี้ครับ เพิ่มเติมก็คือตัวเกมรองรับทั้งเสียงพากย์และซับภาษาไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นชาวไทยที่อยากจะเสพเนื้อเรื่องไปพร้อมกันครับ Metal Slug Awakening จะเป็นเกม Side Scroll Shooting ที่เล่นง่าย ด้วยระบบตัวช่วยอย่าง Auto Aim ที่เป็น option ให้เราเลือกได้นะครับว่าจะเล็งเองหรือว่าจะให้ระบบของเกมช่วยเล็ง เป้าหมายก็เพื่อให้ผู้เล่นทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ง่าย และก็ไม่ทำให้เกมยากจนเกินไป การควบคุมก็จะมีการยิง กระโดด ใช้ skill ประจำตัว ท่าไม้ตาย และการกดใช้ consumable item ที่เจอในฉากนะครับจำพวกไอเทมเติมเลือด ระเบิดน้ำแข็ง โล่ป้องกัน หรือว่าโดรนติดตั้งปืน การควบคุมที่เรียบง่ายก็มาพร้อมกับตัวเกมที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่สะท้อนผ่านการออกแบบฉาก และลูกเล่นต่างๆ ที่เราเจอได้ตลอดการเล่นครับ อาทิเช่น ฉากที่เปลี่ยนจากการเลื่อนซ้ายไปขวาเป็นขวาไปซ้าย ระบบแรงโน้มถ่วงที่ทำให้ตัวละครต้องไปเดินบนเพดานหรือว่าไต่กำแพง การเก็บปืนจากเชลยที่เราช่วย ซึ่งปืนก็จะมีหลายแบบให้เราได้ทดลองใช้ บนเงื่อนไขของกระสุนที่มีจำกัด เช่นปืนกล ปืนเลเซอร์ ปืนยิง missile ระบบยานพาหนะและการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนไป เช่นรถขุดเจาะที่เจอได้ในฉากเหมืองกับการเคลื่อนที่แบบ สองจุดห้า ดี รถถัง Metal Slug ที่มาพร้อมกับอาวุธเฉพาะตัว และภาคนี้ก็ยังสามารถกระโดดได้เหมือนเดิมนะครับ อูฐติดปืนกล jetpack ที่ทำให้เราลอยตัวยิงศัตรูกลางอากาศได้ดั่งใจ ร่มชูชีพที่ต้องอาศัยแรงลมเพื่อขับเคลื่อน หรือถ้าตัวละครของเรากินไอเทมอาหารเข้าไปเยอะมากๆ พวกเขาก็จะแปรสภาพเป็นร่างอ้วนที่มีรูปแบบการยิงและอาวุธประจำตัวเปลี่ยนไปจากเดิม mechanic เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการเคารพต้นฉบับที่ Metal Slug มักจะมีใส่เข้ามาอยู่แล้ว เพื่อเพิ่มมิติในการเล่นนะครับทำให้เราสามารถสนุกกับเกมไปได้เรื่อยๆ โดยไม่เบื่อ หรือว่าบางด่านก็เป็นซีนย้อนอดีตที่ให้เราได้เล่นฉากเก่าๆ อาทิเช่น Flashback Mode ในด่าน Spaceport Battle ที่ให้เราได้ขับเครื่องบินต่อสู้กับศัตรู โดยมีปลายทางเป็นบอสให้เราได้ทดสอบฝีมืออีกด้วย ในฝั่งของศัตรูก็มีความหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ทหารธรรมดา พลถือปืนกล รถถัง monster ต่างๆ หรือไฮไลท์อย่างศัตรูระดับบอสก็ออกแบบมาได้ดีงามมากๆ ตั้งแต่ฉาก cutscene เปิดตัวไปจนถึง moveset และ skill ของบอสที่ไม่ซ้ำกัน การสู้บอสเป็นส่วนที่ผมชอบมาก เพราะนอกจากบอสจะดูอลังการแล้ว ในแง่ของ gameplay เกมก็ไม่ได้เอาเปรียบเรานะครับ เนื่องจากบอสทุกตัวจะมี marker แจ้งเตือนผู้เล่นเสมอว่า พวกเขาจะโจมตีจากทิศทางไหน damage จะลงตรงนั้นตรงนี้ คือถ้าเราไม่ได้เพลินกับการยิงจนลืมดู โอกาสที่จะหลบได้ก็มีสูงครับ ทีนี้องค์ประกอบของ gameplay ที่พิเศษสำหรับ Metal Slug Awakening จริงๆ ก็จะประกอบไปด้วยข้อแรกก็คือ Damage จะใช้ระบบ Health Point แทนที่ระบบ Single Hit Kill นั่นทำให้ผู้เล่นสบายใจในการเล่นมากขึ้นเพราะอย่างน้อย เราก็จะไม่ได้โดนยิงทีเดียวตาย แต่จะอาศัยระบบเลือดที่จะค่อยๆ ลดจากการคำนวณ damage ของอาวุธศัตรูและค่าพลังป้องกันของตัวละคร สอง คือระบบทีมที่เราสามารถจัดทีมได้มากที่สุด สาม คน การมีทีมจะทำให้ผู้เล่นสามารถกดสลับตัวละครระหว่างต่อสู้ได้ตลอดเวลา ซึ่งตัวละครแต่ละคนก็จะถืออาวุธและมี skill กับท่าไม้ตายไม่เหมือนกันด้วย ยกตัวอย่างนาเดียแคสเซลก็จะมี skill heal ตัวเอง ส่วนท่าไม้ตายของเธอก็จะเป็นการกลายเป็นร่างอ้วน พร้อมกับกระโดดกระแทกไปทั่วฉาก ในขณะเดียวกันก็จะมีออร่า auto heal แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีครับ หรือฟิโอก็จะใช้ทักษะฟาดศัตรูด้วยตุ๊กตา teddy bear กับท่าไม้ตายที่จะเป็นการเรียกตู้เย็นออกมาพร้อมกัน ซึ่งอาหารที่อยู่ด้านในก็จะช่วยเพิ่มอัตราเร็วในการยิง ข้อที่ สาม ก็คือระบบ debuff ที่เกิดจากอาวุธที่ตัวละครใช้ debuff จะสร้างสถานะผิดปกติให้ศัตรูนะครับ เช่น Wound จะทำให้ศัตรูได้รับ damage มากกว่าปกติ Weak จะเป็นการแสดงตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อน ถ้าโจมตีโดนตรงนั้นก็จะทำให้ศัตรูเสียเลือดมากกว่าเดิม ระบบ debuff จึงสร้าง mechanic ของการกดสลับตัวละครไปมาเพื่อสร้างจุดอ่อนให้กับศัตรูนั่นเอง ข้อที่ สี่ ก็คือระบบ collect item อื่นๆ นอกจากเหรียญทองที่จะ drop ระหว่างอยู่ในด่านด้วย เช่นชุดสวมใส่ การอัปเกรดปืน หรือว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อาวุธที่ใช้สำหรับปลดล็อกอาวุธใหม่ครับ การพัฒนาตัวละครก็คือองค์ประกอบที่ ห้า ที่สร้างความแตกต่างให้กับ Metal Slug Awakening นะครับ ปกติ Metal Slug ในภาคแรกๆ ก็จะใช้การเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆ ทว่าเกมนี้จะมีระบบความแข็งแกร่งของตัวละครหรือว่าค่า บี พี ใส่เข้ามาด้วยครับ บี พี หรือว่า Battle Point จะเป็นค่าพลังรบรวมที่คำนวณจากหลากหลายภาคส่วนเลยครับ เช่นค่าพลังของอาวุธ ค่าพลังชุดสำหรับสวมใส่ แกนพลังงานอาวุธ ผลกระทบจาก บี พี ก็คือเมื่อคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆ ศัตรูจะเริ่มอึดขึ้น เราจะตายง่ายกว่าเดิม ซึ่งนั่นจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าค่าพลัง บี พี ของเราไม่เพียงพอสำหรับการเอาชนะด่านนั้นๆ ซึ่งเกมก็จะมีการแจ้งเตือนเอาไว้ให้แล้วก่อนเข้าด่าน ทางออกก็คือเราจะต้องเพิ่มค่า บี พี ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่นการอัปเกรดเลเวลปืน การติดตั้ง core หรือว่าแกนพลังงานให้กับปืน การติดตั้งชุดสวมใส่เลเวลสูงๆเพื่อยกระดับพลังป้องกันให้กับตัวละครของเรา ซึ่งการอัปเกรดก็จะต้องใช้ทรัพยากรจากในเกมครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการเล่น main mission นี่แหละ เนื่องจากเราสามารถเล่นซ้ำด่านเดิมได้ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมจะมีระบบ drop ของ ซึ่งไอเทมทรัพยากรก็จะได้จากกลไกนี้เช่นกัน แต่ทว่าก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ระบบไอเทมน่องไก่ที่จะต้องใช้สำหรับเข้าด่านที่มีจำกัดในแต่ละวัน หรือถ้าคุณผู้ชมเป็นสายเปย์ก็ใช้ระบบการขุดหาสมบัติเพื่อให้ได้มาซึ่งไอเทม Equipment ปืน แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ แต่เอาจริงๆเกมก็จะมีแจกไอเทมสำหรับขุดสุ่มของอยู่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมโชคดีก็อาจจะได้ของดีโดยไม่ต้องเสียเงินเลยก็ได้ นอกจากนั้นก็จะเป็นระบบจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนที่ให้เราสะสมให้ครบ ถ้าได้ครบก็จะได้ไอเทมหรือว่าตัวละครนั้นๆมา ซึ่งถ้าได้ซ้ำก็จะเอาไปใช้เพิ่มดาวเลื่อนขั้นก็ว่ากันไปตามสไตล์เกมมือถือ คุณผู้ชมที่เล่นเป็นประจำก็จะเข้าใจระบบนี้อยู่แล้วนะครับ ประเด็นก็คือถ้าคุณผู้ชมโฟกัสที่การเล่น main mission ผมมองว่าการไม่เติมเลยก็น่าจะไปได้ไกลอยู่นะ คือตัวผมเองก็ไม่ได้เติมนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ติดด่านไหน เพราะทรัพยากรที่ drop มาจากการเล่นเนื้อเรื่องหลักกับโหมดอื่นๆก็เพียงพอต่อการไปต่อแล้วล่ะครับ อีกเรื่องก็คือเลเวลของผู้เล่นจะเป็นตัวตีกรอบ main mission ในความหมายก็คือถ้าเลเวลของเรายังไปไม่ถึง เกมก็จะยังไม่เปิดด่านนั้นๆให้เราเล่นครับ เราก็จะต้องไปฟาร์มค่า อี เอ็กซ์ พี มาก่อน ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ของผู้เล่นก็จะได้จากการทำ Challenge และการเล่นในโหมดเสริมอื่นๆ โหมดการเล่นอื่นๆ นอกเหนือจาก main mission เท่าที่ผมได้มีโอกาสทดลองเล่นไปแล้วก็จะมีโหมดแผนไล่ล่า ที่เกมจะแบ่งเป็น chapter พร้อมกับด่านย่อยๆในบทนั้นๆ รูปแบบการเล่นหลักๆ ก็คือการกำจัดศัตรูให้หมด ในเวลาที่มีจำกัด จุดเด่นก็คือในช่วงที่เราจบด่านย่อยเกมก็จะมีอัปเกรดแบบสุ่มมาให้เลือก สาม แบบก่อนจะเข้าสู่ด่านต่อไป อัปเกรดแต่ละอันก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราแกร่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเพิ่ม damage อาวุธ summon ป้อมปืนยิงอัตโนมัติ สกิล Life Drain ที่ทำให้หลังใช้ท่าไม้ตายจะมีการฟื้นฟู เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาทีอะไรทำนองนี้ ความสนุกของโหมดนี้จะเริ่มต้นใน chapter ที่ สอง นะครับ เพราะด่านจะเริ่มเยอะ และอัปเกรดก็จะมีเยอะตาม นั่นทำให้ผู้เล่นต้องเลือกอัปเกรดที่ส่งเสริมกัน อย่างผมเล่นสายป้อมปืน ผมก็จะเลือกอัปเกรดที่เข้ามาช่วย support ป้อมปืนของผมให้โหดขึ้น พอเข้าสู่ด่านท้ายๆจะได้รับมือศัตรูที่ยากได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ที่สำคัญก็คือโหมดแผนไล่ล่าจะมีของรางวัลหลายๆแบบให้เราเอาไปพัฒนาตัวละครเพิ่มค่า บี พี ได้ด้วย โหมด Arcade จะเป็นการเล่นสั้นๆ ที่เราทำลาย object ให้หมดในเวลาที่เกมกำหนด เช่นทำลายรถ ทำลายรถไฟ ข้อดีก็คือในโหมดนี้ใช้เวลาเล่นไม่นานครับ แต่ของรางวัลก็จัดว่าดีเลย โดยเฉพาะการ อี เอ็กซ์ พี สำหรับการอัปเกรดปืน และชิปสำหรับเลื่อนขั้นเลื่อนระดับอาวุธ รวมพลังท้าสู้จะเป็นการเล่น co-op กับผู้เล่นคนอื่นอีก สอง คน โหมดนี้สำหรับผมถือว่าเป็นรูปแบบการเล่นที่สนุกมาก และส่งเสริมการเล่นเป็นทีมได้ดี ผู้เล่นจะต้องเลือกสกิลหรือว่าบทบาทเสริมของตัวเองด้วยนะครับ ระหว่าง ดี พี เอส Heal และ Heavy Armor ดี พี เอส ก็จะมีสกิล Ammo ที่ช่วยเพิ่มอัตราเร็วในการยิงให้กับเพื่อนในทีม และเพิ่ม damage อาวุธของผู้ที่เลือกบทบาทนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Heal ก็ตามตัวเลยครับ สามารถใช้สกิลเติมเลือดให้เพื่อนได้ ส่วน Heavy Armor ก็จะมีหน้าที่สร้างเกราะป้องกันให้กับคนในทีม รวมพลังท้าสู้จะมีบอสหลายแบบแบ่งตามระดับความยาก และผู้เล่นจะต้องช่วยกันสู้ช่วยกัน support เพื่อนไปพร้อมกัน ซึ่งถ้าเล่นจนจบได้ของรางวัลหลักก็จะเป็น core ที่ใช้สำหรับเพิ่มพลังปืน ที่เหลือก็จะเป็นโหมด Arena ที่ให้เราดวลกับผู้เล่นคนอื่นด้วยระบบ Auto Battle กับระบบคลับที่จะมีรายละเอียดการเล่นที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นที่อยู่ในคลับเดียวกัน เช่นการเล่นแบบ พี วี พี ครับ โดยสรุป Metal Slug Awakening สำหรับผมเป็นเกมที่มีองค์ประกอบของ Metal Slug ในแบบที่เราคุ้นเคย ทว่าก็พัฒนาให้เข้ากับการเป็นเกมมือถือที่เล่นง่าย ภาพสวย cutscene แจ่ม บอสหลายแบบ พร้อมกับเสียงพากย์และซับภาษาไทย ซึ่งทั้งหมดนี้เราเล่นฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับผมด้วยคุณภาพของเกมที่ผู้พัฒนามอบให้นั้นเสมือนคืนกำไรให้กับผู้เล่นเลยก็ว่าได้ครับ เล่นฟรีคือเกรงใจอ่ะพูดตรงๆ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วชอบก็สนับสนุนผู้ให้บริการเขาได้นะ เกมดีเล่นสนุกผมรับประกันให้เลยครับ นอกจากนั้น Metal Slug Awakening ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆด้วย อย่างล่าสุดก็จะมีอัปเดตตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าคุกคิกที่มาพร้อมกับน้องหมาคู่ใจ กับยานพาหนะใหม่ที่เป็นน้องอัลปาก้า เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับเล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปัน คอมเมนต์มาป้ายยาคุณผู้ชมท่านอื่นที่ยังไม่ได้เล่นกันได้นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
แกคิดว่าหุ่นเหล็กจะสู้มาโคได้จริงเหรอ
ก็ดูโหดกว่ามนุษย์ดาวอังคารน่ะนะ ใครสนน่ะชน
นี่และแก้วฉันล่ะ เฮ้ย หืม
ไม่ต้องกังวลมาแล้ว
Thank you.
นั่นอะไรอ่ะ ช่วยด้วย ของรักของฉัน
เรื่องตบตีกันเนี่ยทำไมไม่เรียกฉันบ้าง
เฮ้ยพวกรีบจบเกมกันเถอะ
Metal Slug.